จ้าเอไมกี้ <laughs> จ้าเอไมกี้ มานอนเล่นอะไรแถวนี้ มานอนเล่นริมรั้วอีกแล้ว มันเป็นยังไงอ่ะ มันชอบเหรอ หวาดเสียวดีเหรอ <laughs> มันหวาดเสียวดีเหรอไมกี้เหรอ ดูทำลาคิ้วขมวด โอ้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 จะไปไหน หมุนตัวอยู่นั่นนะเดี๋ยวก็ตกลงไป ที่มันแคบหมุนจังเลย โอเค กระโดดลงมาละ ใส่ไปที่สวนต่อ ไปจ้องหาเรื่องแม่แมวลูกอ่อนเนี่ยใช่ไหมไมกี้ <laughs> ดูซิจะทำอะไรต่อ อืม จะทำอะไรเหรอ หนูจะทำอะไรเหรอ หืม <laughs> มาไม่เจอแม่แมวแม่ลูกอ่อน โอเค บ๊ายบาย